แฟชั่นชุดว่ายน้ำกับแอร์ ภัณฑิลา สำหรับสาวรายนี้ไม่มีอะไรมาหยุดเธอได้กับภาพ ความเซ็กซี่ ที่นางยังคงปล่อยออกมากระตุ้นต่อมเสียวโพแต่ละภาพแสบโดนใจของบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่ใครได้เห็นเป็นต้องตาค้างกันเป็นแถวแถวเด็ดดวงทะลวงต่อมอยาก
ใช่เลย ทะลวงต่อมอยาก